ดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พาไปดู เอ่อ ปลานะครับผม เซียนนุไปจับเออไปทอดแหหลังจากเมื่อวานฝนตกหนักนะครับผม ตกหนักมากหลังจากผมไปจับกบมาเมื่อคืนเมื่อเมื่อเช้าว่าจะให้ดูกบซะหน่อยไปจับมาเมื่อคืนนี้ประมาณห้ากิโลครับดูน้ำครับพี่น้อง กบเยอะมากพี่น้องเอ้ยได้ประมาณห้าโลจะถ่ายถ่ายคลิปให้ดูฝนตกนะครับไม่กล้าเอาโทรศัพท์ออกไปกลัวโทรศัพท์พังนะครับมีเครื่องเดียว นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนครับผมเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแป๊บนึง ไปนู่นครับ เซียนนุอยู่นู่นครั้งแรกนัดกันว่าจะตีมิมนะครับผมมีมิมรังหนึ่งอยู่ข้างบ้าน จากมิมหอยโข่งใหญ่เป็นมิมโอ้โหมิมเบลอเลยพี่น้องไซโลเลย ไม่รู้มันใหญ่ได้ยังไงไม่รู้ขยายใหญ่นะครับ เห็นพานุบอกว่าเห็นพี่ผู้บอกว่าพานุมาทอดแห โอ้ยพี่น้องพี่น้องปลาออกจากบ่อเยอะมากเลยครับก็บอกเลย โอ้ปีนี้ปักเบ็ดสนุกแน่นอนพี่น้องว่าน้ำมันไม่ขาดปลาเยอะครับผม โชคดีที่เตรียมเบ็ดไว้ให้ไว้แล้วนะครับ โอ้เต็มเลยพี่น้องคนเต็มเลย จุ้ย โอ้มาแล้วมาแล้ว ได้ยังได้ยัง เออ
เคยอยู่บนนาเลยดิ
โอ้มีของดีนะเฮ้ย
ขายผู้ขายหลายโลละ
เอาไปขายแล้วสามโล
เฮ้ยว่าไป
จริงๆ ไปขายแล้วสามโลเนี่ย
อ่าไปขายสามออกเยอะขนาดนั้นเลยบ่
จริง
แล้วออกตอนเมื่อคืนฝนตกมันจะขนาดไหนล่ะ
ไปขายแล้วสามโล นั่นดูดูดูยายปลาน้อยปลาน้อยดูปลาน้อยยายเนี่ย
จับออกดิ
นี่ดูตากำลังทำตรง
โอ้ ไปยัง
เนี่ยตากำลังทำตรงเนี่ย นู่นในในถังยายอ่ะในถังยาย
โอ้ โห
ในถังยายเนี่ย นี่ นี่
โอ้ยเอาไปมกเนาะ
เออ
โกเออโกเขาได้ได้เนาะ
มาดูมาดูมาดูนี่ฉากบันเทิงอยู่ตรงนี้นี่นี่จับจับจับทีคนนี้ไว้เลย
โอ้ไอ้ไอ้หนุ่ม
ฉากบันเทิงอ่ะ
ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าบ่
นี่แหละฉากบันเทิงอ่ะ
อย่ามาโกกันนะดิด้วยวันนี้ก็แตก
โอ้หนุ่มดอสั้นกับแหยาวๆครับ เออ ยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
อันนี้
กูจะมาโฟกัสไหนโฟกัสพระพูดน่ะ
เดี๋ยวขึ้น
เย้
เดี๋ยววันแหพอแตกแหพัน
เราค่อยส่องเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นให้ดู
โอ้นี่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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยมาแล้ว
น่ะ
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำมาแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เห็นไหมพี่น้อง
เห็นไหม
เอาละครับเอาละครับเตรียมตัวแล้วครับ เออ ที่พี่ดีถ่ายลงเฟซนี่คือตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห
แต่ว่าตอนนั้นน้ำมันหน่อย
ว้า
เออน้ำนิดเดียวตัวปลาช่อนขึ้นมาเต็มเลยมาเช้านี่นะ
โอ้
ตัวใหญ่เลยมันรู้มันรู้จะเรียกเอาตัวไหนเลย
โอ้มันออกไปได้ขนาดไหนดูนี่เนาะ
เต็มเลย มีตัวโลกว่าโลสามขีดอ่ะ
โอ้
โอ้ช่างดูโอ้โห
เอ้า เอาขึ้น
คู่มันเอาไม่ได้
นั่นเลย
ตัวใหญ่แม่งเงียบแล้ววะ
นี่เอ็มเนี่ยเท่าน้ำเนี่ยเอาไปเนี่ย
นี่
นี่นี่
นี่
นู่นนู่นนู่นไปปวดมันโอ้ย
โอ้
มันตัก
โอ้กระจอกแท้
อู้นู่นนู่นไอ้ตัวใหญ่
นู่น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  เขาบอกว่ามีตัวโลกว่าโลกว่าใช่ไหมพี่ดี
โลสามขีด
โลสามขีด
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว โอ้โหกระจอกแท้
สองโลสามขีดเลยบอก
โลสามขีดเดี๋ยวตัวนี้
สองโลสามขีด
โลสามขีด
อ๋อโลสามด้วย
โอ้โลสามมันไม่หน่อยๆเด้ใหญ่บึ้มเลยเด้
โอ้ เลยลงเยอะแต่มันปลามันไข่มันหนัก แต่เราอ้วนปึ๊กเลย
อ้วนตึ๊บเลยเด้
เฮ้ย
เอา
โดนโดน
โดน
โดนปลาหน่อย
โอ้วานยังงี้ยังได้ปลาอยู่ โอ้ย
น่าจอมมันตะ
โอ้จะเรียกเหมาแล้วเช้าทำมามาช่วยกัน
โอ้ยเสียดายเนาะ
น้ำมันยังไม่เยอะไง มันบอกวุดวุดวุดเต็มเลยปลาน่ะแต่ปลาตะเพียนน่ะเยอะแต่ไม่เอาปลาตะเพียนขึ้นมาเต็มเลย
มันเน้นปลาช่อน
ปลาช่อนเน้นปลาช่อนอย่างเดียว
เน้น
แหงบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บเลย
แล้วตะกี้เสียงเอ็มคือเตรียมเหไว้
เนี่ยมันมันไม่ค่อยแตก
เออ เสียดาย นี่ตะกี้มันยืนตรงนี้ได้เลยเนี่ยนี่นี่
นั่นแหละ ก็บอกเอ็มมาดักตรงนี้
เออตรงไหนก็ดักกันหน่อย
คือได้ครบกิโล
ประมาณห้าโลครับ
โอ้พี่พอถึงนะ
ห้าโล
ได้สิบเจ็ดตัวพอถึงห้าโลประมาณแต่ว่าตัวเมียได้หลายอยู่ตัวเมียมัน
เราก็ได้หน่อยแหละ
โอ้นูนสะอาดก็ขายโลสองร้อย
ว่า
เออบ้านนี้ขายโลร้อยห้าสิบไอ้เจ้านี่ไปขายโลร้อย
โลละร้อย แม่งเดิน เนี่ยหน้าเดินจนปวดขาเนี่ยไอ้
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งถ่ายได้ตัว
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ตัวนี้แหละที่วิ่งมาเนี่ย
เอาใหม่แล้ว
ร้อยห้าสิบ เออ น่าสนอมอยู่
สะอาดก็ขายโลสองร้อย
เอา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 โอ้นี่ปลาอะไร
ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนครับ
มีมีแต่ตะเพียนออกจากบ่อ
เอาละครับเอาละครับ เตรียมครับ อุ้ยมาแล้ว ฟาบ เออ เออครั้งนี้สนามครับ
เงียบอ่ะ
ยัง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  แต่มันบ้อนขึ้นข้างบนนู่นบ่แม่นบ่
รู้ว่าเวลานายแห่งเต็มเลยนะมันขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ
โอ้ เมื่อกี้สบายเราพองให้เนาะอันนี้กี่บาทหน่อย เสียดายเมน เราดูผลงานครับ
ปลาสวิงติดเลย นี่หน้ารถอ่ะ
เฮ้ย ของซิงเอ็มอยู่นี่เลย เนี่ย ไฟแช็กแล้วก็ ยายาเส้น
แห้งแล้ว
วืดหรือเปล่า บดินบ่อะไรเลย
มันไม่ได้ขึ้นทางนี้ นี่หวานลองดูเฉย
<laughs>
แม่งบัดแตก
เออที่หวานมาแตกในปลาเฉยเลย โอ้หนาว อืม สเรยกรีไม่แต่หนูตรอนหนู โอ้เอาละครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับฮุบ เออ นู่นขึ้นกระบวนนู่นนู่น อุ้ย อุ้ยเอาละครับมีดิ้นมีดิ้นอย่างนี้สิถึงจะมีลุ้น เออ ถ้าโดนตัวเนี่ยมันจะดิ้นอย่างนี้ อู้นี่นี่นี่มองมองนี่ โอ้ไตรไตรเลยวะ เออ เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นานเท่ไอ้แหไม่มีเผา
มา โอ้ยเสียดายครับ
ตัวหนึ่งครับ
เอาละครับในตัวหนึ่งครับ
โอ้ไตรซอดูสมอย
อือ อ้าว มัวแต่ดูฝั่งนู้นเอาปลาไปเก็บก่อนพี่น้อง อู้วานนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปดูผลงานกัน
สู้ได้มั้งสู้เยอะ
เอาติละ โอ้ยเหตุผลเท่ๆเว้ยเดี๋ยว เอามาครับ อีกหนึ่งตัวโอ้ปลาขึ้นเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นู่นฝั่งนู้นขึ้นเบลอเลย เดี๋ยวเราดูจะได้อีกไหมครับ เมื่อเช้าฝนยังรินอยู่นะพี่น้องตอนเช้ามันตก ช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ ผมก็ไปจับกบนะฮะก็มีรินรินตลอดแล้วก็ มันจะตีสองตีตีสามตกมันยิงอย่างแรงเลย จนถึงตอนเช้าครับ โอ้โหนี่ปลามันออกจากบ่อนี่พี่น้องดูดิ ตรงนี้เขาขุดแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะเป็นคู ก็ขุดออกนะครับเพื่อให้น้ำมันเข้าเข้านาปลามันเคยออกครับ ผมก็ดักปลาผักเขียวไว้ โอ้หนาวมากพี่น้องโคตรหนาวเลย อ่าตัวเดียวครับ เออดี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  อีกหนึ่งแต้ม
อ้าวลมมันจะมาทำไม
อืมหนาวเฉย โคตรหนาวเลยครับ โอ้โห แก็บแจ้งจะไหน ฮะ
คอนฝน
อืม ครับโอ้โห เสื้อเขานี่สะท้อนแสงดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวจะเล่นจะเล่นในตัวใหญ่ครับ อยู่ตรงนี้ มันไม่ไปไหนมันไปอยู่ที่นี่เนี่ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ วุบชวบโอ้โหแตกดีด้วย ถ้ามีเนี่ยมันจะวิ่งชนชนแหนะ มันตึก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  โดนปะล่ะ อ้าว โอ้ปลาน้อยได้ขึ้นใหญ่ขนาดนั้น โอ้
มองเดิมดีกว่าเยอะ
เอาละครับ งับ อันนี้สุ่มหวานเนาะ สุ่มเอา เฮ้ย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 
ปลา
เฮ้ยมีตัวไหมเฮ้ย เอาละครับ
ไอ้เข้าลูกท่อเลย
ถ้าฝั่งคลองไม่ได้ไปดูกันหมอ
มาใส่
ไม่ได้ไปดูเลย ฮะ
ถ้าฝั่งคลองน้ำก็อยู่ไหลต่อเลย
เออ
ครับพี่น้องครับ
หมายมันเป็นพื้นที่ต่ำ ไหนครับ
นี่ไง
เออ โอ้ดินหนึ่งหลายดอก
ปลากระแปงใส่
เรียนแจกน้อง
เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปลาของเงี้ยที่ปล่อยปลาอยู่
เออ
นานเลย
สีแต้มครับตรงนี้ครับ อ่ะโอเคพี่น้องโอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับต้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง เสียดายมาเช้านะผมผมไปในยาวมานะพาลูกสาว ไปหาญาตินะครับผมที่ในยาวญาติของแฟนนะครับก็เลย ไม่รู้นี่แหละว่าเขามามาทอดแหที่นี่นะครับไม่รู้นะครับ ถ้ารู้นี่โอ้โหรีบมาเร็วกว่านี้นะผมเสียดายแต่ก็ได้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอให้ ทุกคนได้เห็นวิถีชาวบ้านแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็คงจะ ช่วยคลายคิดถึงบ้านนะครับดูเพลินๆไป นะครับผมขอ โอเคก็ประมาณนี้หนาวมากพี่น้องตอนนี้ ฝนไม่ตกนะครับตกก็คงจะไม่ออก วันนี้ก็คงไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็แชร์นะครับเดี๋ยวจะมี อะไรแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่หน้าฝนฤดูล่าหาปลา เริ่มแล้วพี่น้อง เรื่องลงมึงมิ้มคงคงจะยากนะครับเพราะว่าฝนตกทุกวัน นะครับผม น้ำไม่น่าจะมีนะครับผม โอเคประมาณนี้ฝากติดตามแล้วก็แชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้โหเอาละครับนี่คือนี่คืออะไร
มะม่วงครับมะม่วง
โอ้โห
นี่
มาทอดแหมีมะม่วงเออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ โอ้โหเลย
โอ้ โอ้น้ำลายไหล เออ โอ้ย
สุดยอด
ได้แล้วบ่โอ้มาเลยเลย เอากำลังจะปิดคลิป ปิดคลิปไปแล้ว โอ้ สองแต้มดอกดอกเน้นๆพี่น้อง
ใครจะรู้ล่ะ
โอ้
ไม่ต้องนั่นสลัดออกเลยอ๋อ
โอ้โห ต้มปลาครับ เมนูต้มปลาต้องเข้าแล้ว อือ
ต้องใส่ขมิ้น
โอ้โหต้มใส่ขมิ้นเหลือง
อืม
ตองตอง
เอาถุงปุ๋ยแช่น้ำด้วยนะข้างล่าง เดี๋ยวมันมา
สุดยอดไปครับทุกคน